การจัดการศึกษาในสมัยอยุธยา ในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้น การเรียนการสอนภาษาไทยคงมีลักษณะแบบเดียวกับสมัยสุโขทัย เหตุเพราะว่าชาวไทยในสมัยอยุธยานั้นถึงแม้ว่าจะแยกตัวออกมาเป็นอิสระสมัยพระเจ้าอู่ทอง นั่นหาได้สร้างสรรค์วัฒนธรรมของกลุ่มขึ้นมาใหม่ไม่ แต่ยังสืบทอดวัฒนธรรมไทยทางด้านภาษาและตัวอักษรไทยอาณาจักรสุโขทัยทั้งสิ้น ดังนั้นแบบการเรียนสมัยกรุงศรีอยุธยาคงใช้แบบสุโขทัยนั่นเอง และการจัดการเรียนการสอนคงสืบเนื่องแบบอย่างมาจากสุโขทัยเช่นกันคือ สำนักเรียนวัดเป็นส่วนสำคัญในการเรียนแก่ประชาชนทั่วไป และสำนักราชบัณฑิตก็จัดการสอนหนังสือแก่เจ้าขุนมูลนาย
บทเรียนและวรรณกรรมสมัยอยุธยาตอนต้น
แบบเรียนสำหรับใช้เรียนภาษาไทยในสมัยอยุธยาตอนต้นยังไม่มีผู้ใดค้นพบจนกระทั่งปัจจุบันนี้ แต่มีวรรณกรรมที่เป็นวรรณคดีสำคัญหลายเรื่อง เช่น ลิลิตโองการแช่งน้ำ ลิลิตยวนพ่าย มหาชาติคำหลวง ลิลิตพระลอ โคลงทวาทศมาส กาพย์มหาชาติ ถึงแม้ว่าสมัยนี้จะยังไม่มีหลักฐานการค้นพบหนังสือเรียนภาษาไทย แต่ก็นับเป็นสมัยที่วรรณคดีหลายเรื่องมีความงดงามไพเราะซาบซึ้งใจ และมีความพิถีพิถันในการใช้ภาษา การแต่งคำประพันธ์ ซึ่งแสดงถึงความรุ่งเรืองของภาษาไทย ซึ่งเราจะกล่าวเน้นเพียงสี่เรื่อง ดังต่อไปนี้ค่ะ ลิลิตโองการแช่งน้ำ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ประกาศแช่งน้ำโคลงห้า ใช้สำหรับพราหมณ์สวดหรืออ่านในพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา เพื่อให้ผู้เข้าดื่มน้ำสาบานซึ่งเป็นข้าราชการทหารและเจ้าเมืองประเทศราช ซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ไม่คิดทรยศ เป็นกบฏหรือแข็งเมือง อันจะยังผลให้บ้านเมืองมีความมั่นคง ร่มเย็นเป็นปึกแผ่น พระราชพิธีนี้ได้ยกเลิกไปเมื่อเปลี่ยนระบอบการปกครองในพระพุทธศักราช 2475 ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 9 ได้มีการรื้อฟื้นจัดพระราชพิธีนี้อีกขึ้น ภายในอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จนถึงปัจจุบัน สำหรับเฉพาะผู้ที่ได้รับพระราชทานเครื่องอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี ซึ่งได้บำเพ็ญความดีความชอบพิเศษเป็นประโยชน์ยิ่งแก่ราชการทหาร เพื่อดื่มน้ำสาบานเฉพาะพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้แต่งลิลิตโองการแช่งน้ำ สันนิษฐานว่าเป็นพราหมณ์ผู้ประกอบพิธี ในพระราชสำนักซึ่งมีความรู้ลึกซึ้งในพิธีพราหมณ์ ภาษาสันสกฤตและวัฒนธรรมขอมแต่งขึ้นในสมัย สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง การแต่งเป็นลิลิตประกอบด้วยร่ายโบราณและโคลงห้า ไม่เคร่งครัดในสัมผัสคำที่ใช้ มีทั้งคำในภาษาสันสกฤต คำเขมร และคำไทยโบราณ ลิลิตโองการแช่งน้ำ เริ่มด้วยร่ายโบราณ สลับกับโคลงห้า สรรเสริญพระผู้เป็นเจ้าทั้งสามของพราหมณ์ คือ พระนารายณ์ พระอิศวร และพระพรหม พรรณนาถึงไฟบรรลัยกัลป์ล้างโลก มีฝนตกลงมาดับไฟ แล้วสร้างโลกใหม่ เกิดมนุษย์มีกษัตริย์เป็นใหญ่ แล้วจึงตั้งพิธีอัญเชิญกรมบดีปู่เจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมทั้งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทพยดา อสูร ภูตผีปีศาจ ตลอดจนสัตว์มีพิษทั้งหลาย มาเป็นพยานสาปแช่งลงโทษผู้คิดคดทรยศต่อพระมหากษัตริย์ ให้ได้รับภัยพิบัติต่างๆ นานา แล้วอวยชัยให้แก่ผู้จงรักภักดี และจบด้วยร่ายสดุดีพระเกียรติสมเด็จพระรามาธิบดี
คุณค่าที่ได้รับ ลิลิตโองการแช่งน้ำ ด้านการปกครอง มุ่งเน้นให้ทหารและข้าราชบริพารจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ 2. ด้านพิธีกรรม ยังนำมาใช้สำหรับสวดในพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาจนถึงปัจจุบัน 3. ด้านศาสนา แสดงให้เห็นถึงอิทธิพลของศาสนาฮินดู ของพราหมณ์ที่มีต่อชาวไทย 4. ด้านวัฒนธรรมไทย ได้รับอิทธิพลทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับการดื่มน้ำสาบาน 5. ด้านภาษา มีอิทธิพลต่อกวีนิพนธ์หลายเรื่องในสมัยต่อมา 6. ด้านศิลปกรรม มีอิทธิพลต่อศิลปกรรมไทย
ลิลิตยวนพ่าย ผู้แต่ง ไม่ปรากฏนาม ประวัติ สันนิษฐานแต่งในรัชกาลสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ราวพุทธศักราช 2017 ซึ่งเป็นปีเสด็จศึกเชียงชื่น แต่ความเห็นอีกประการหนึ่งว่า แต่งในรัชสมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง พุทธศักราช 2034 ถึง 2072 เหตุที่ว่าลิลิตยวนพ่ายอาจแต่งในรัชกาลสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ก็เนื่องด้วยพระมหากษัตริย์พระองค์นี้เป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และทรงพระปรีชาสามารถทุนะบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง รอยพระราชบิดาก็เป็นได้ ทำนองแต่ง แต่งเป็นลิลิตดั้น ประกอบด้วยร่ายดั้น โคลงดั้น บาทกุญชร ร่ายดั้นสองบท และโคลงดั้นบทกุญชร 365 บท ความมุ่งหมาย เพื่อยอพระเกียรติของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และสดุดีชัยชนะที่มีต่อเชียงใหม่ในรัชกาลนั้น ลิลิตยวนพ่าย มีลักษณะเป็นวรรณคดีหรือเฉลิมพระเกียรติกษัตริย์ แต่งขึ้นเนื่องจากความปลาบปลื้มยินดีในพระบารมีของพระมหากษัตริย์ มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นอย่างยิ่ง เรื่องย่อ ตอนต้นกล่าวนมัสการพระพุทธเจ้า และนำหัวข้อธรรมมาแจกแจงทำนองยกย่องสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถว่าทรงคุณธรรมข้อนั้นๆ กล่าวถึงพระราชประวัติตั้งแต่ประสูติจนได้ราชสมบัติ ต่อมาเจ้าเมืองเชียงชื่น ชะเลียง เอาใจออกห่าง นำทัพเชียงใหม่มาตีเมืองชัยนาท แต่ถูกสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถตีแตกกลับไป และยึดเมืองสุโขทัยคืนมาได้ แล้วประทับอยู่เมืองพิษณุโลก เสด็จออกบวชชั่วระยะหนึ่ง ต่อจากนั้นกล่าวถึงการทำสงครามกับเชียงใหม่อย่างละเอียดครั้งหนึ่ง แล้วบรรยายเหตุการณ์ทางเชียงใหม่ว่า พระเจ้าติโลกราชเสียพระจริต ประหารชีวิต หนานบุญเรืองราชบุตร และหมื่นดังนครเจ้าเมืองเชียงชื่น ภรรยาหมื่นดังนคร ไม่พอใจลอยมีสารมาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ และขอกองทัพไปช่วยพระเจ้าติโลกราชทรงยอทัพมาป้องกันเมืองเชียงชื่น เสร็จแล้วเสด็จกลับไปรักษาเมืองเชียงใหม่ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถทรงกรีธาทัพหลวงขึ้นไปรบตีเมืองใหม่ พ่ายไปได้เมืองเชียวชื่น ตอนสุดท้ายสรรเสริญพระบารมีสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถอีกครั้งหนึ่ง
มหาชาติคำหลวง ก็คือเรื่องเวสสันดรชาดก สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดเกล้าให้ประชุมนักปราชญ์บัณฑิตแปลแต่งที่เมืองพิษณุโลก เมื่อ พ.ศ. 2025 ดังปรากฏหลักฐานในพระราชพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิติว่าศักราช 844 ขาลศก ท่านให้การละเล่นมหรสพ 15 วันฉลองพระศรีรัตนมหาธาตุ แล้วจึงพระราชนิพนธ์พระมหาชาติคำหลวงจบบริบูรณ์ แต่ละกัณฑ์กวีจะแต่งด้วยฉันทลักษณ์ที่ต่างกัน เช่น ร่ายโบราณ ฉันท์ โคลง เป็นต้น และการแต่งปรายาศัพท์คือขึ้นต้นด้วยวรรคด้วยภาษาบาลี แล้วแปลเป็นภาษาไทยสลับกันในทุกวรรค เมื่อแต่งเสร็จแล้วก็โปรดให้นำมาอ่านตรวจทานแก้ไขและคิดทำนองสวดอย่างวิจิตรพิสดารมหาชาติคำหลวงนี้
ลิลิตพระลอ ลิลิตพระลอได้รับการยกย่องว่าเป็นยอดวรรณคดีประเภทลิลิต จากวรรณคดีสโมสร ซึ่งตั้งขึ้นในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปี พ.ศ. 2475 เนื้อเรื่องในลิลิตพระลอเป็นแบบโศกนาฏกรรม มีเหตุการณ์สะเทือนใจหลากหลายอารมณ์ ทั้งรัก โศกเศร้า ตื่นเต้น การใช้ถ้อยคำที่มีความไพเราะเพราะพริ้ง ซาบซึ้งตรึงใจเป็นอย่างยิ่ง สำนวนที่ใช้มีครบทุกรสของวรรณคดี หลายบทหลายตอน มีผู้จดจำขึ้นใจและยังนำมาใช้จนถึงกระทั่งทุกวันนี้ เช่น เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด ยามไล้เด็ดดอกหญ้าแซมผม และ ใดใดในโลกนี้ล้วนอนิจจัง เป็นต้นครับ ผู้แต่ง ไม่ทราบผู้แต่งและสมัยที่แต่ง สันนิษฐานว่า เป็นพระราชโอรสองค์ใดองค์หนึ่งของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทรงแต่ถวายเมื่อครั้งที่ยังเป็นพระยุพราช ภายหลังจากเสร็จศึกสงครามกับทางเหนือแล้วนำเอาเรื่องที่มีชื่อเสียงของทางเหนือนำไปแต่ง ลักษณะการแต่ง การแต่งเริ่มต้นด้วยร่ายดั้น ต่อด้วยโคลงสี่สุภาพที่กลายมาจากโคลงดั้น ต่อมาเป็นร่ายสุภาพสลับกัน โคลงสุภาพดำเนินเรื่องไปจนจบ บางตอนมีร่ายโบราณแทรก ตอนท้ายต่อด้วยโคลงสี่สุภาพอีกสองบท เป็นเนื้อความเกี่ยวกับผู้แต่ง รวมมีบทประพันธ์อยู่600บทครับผม สาระความสำคัญ ลิลิตพระลอเป็นนิยายรักอมตะของทางเหนือ คือเรื่องพระเพื่อนพระแพง คุณค่าที่ได้รับคุณค่าจากเรื่องนี้นะครับ 1. ด้านภาษา 2. ด้านการปกครองทำให้รู้ถึงคุณลักษณะของผู้นำว่าจะต้องเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยว 3. ด้านวัฒนธรรมประเพณี 4. ด้านศาสนาและความเชื่อ และ 5. ด้านอิทธิพลต่อกวียุคหลัง ลิลิตพระลอเป็นเรื่องที่มีอิทธิพลต่อกวีในสมัยต่อมาเป็นจำนวนมากครับผม
แบบเรียนและวรรณกรรมสมัยอยุธยาตอนปลาย ในสมัยอยุธยาตอนปลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช พ.ศ. 2199 ถึง 2231 เป็นช่วงที่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก มีการติดต่อค้าขายกับชาวตะวันตก เช่น โปรตุเกส ฮอลแลนด์ อังกฤษ ฝรั่งเศส เป็นต้น พวกบาทหลวงได้เข้ามาเผยแพร่คริสต์ศาสนา และได้ตั้งโรงเรียนเพื่อสอนหนังสือพร้อมกับสอนศาสนาควบคู่กันไป โรงเรียนที่ตั้งขึ้นในขณะนั้นได้แก่โรงเรียนศรีอยุธยา สมัยนี้มีนักปราชญ์ ราชบัณฑิต และกวีที่มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมาก นับตั้งแต่พระมหากษัตริย์คือ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ไปจนถึงราษฎรสามัญชนต่างมีความสนใจในกวีนิพนธ์เป็นอันมาก ก่อนสิ้นสุดสมัยอยุธยาตอนปลายใน พ.ศ. 2310 ยังมีอีกช่วงหนึ่งที่วรรณกรรมรุ่งเรือง คือ ช่วงแผ่นดินพระเจ้าบรมโกศ พ.ศ. 2275 ถึง 2301 ซึ่งเป็นยุคที่มีกวีนักปราชญ์ราชบัณฑิตจำนวนมากฝากผลงานกวีที่สำคัญไว้ในบรรณพิภพให้ใช้เป็นแบบอย่างและเป็นแรงบันดาลใจ
วรรณกรรมที่นำมาใช้เรียน วรรณกรรมในสมัยอยุธยาตอนปลายที่นำมาใช้เรียนนั้น บางเรื่องใช้เรียนตามหลักสูตรในพุทธศักราช 2503 และไม่ได้นำมาใช้เรียนอีก บางเรื่องยังนำมาใช้เรียนอยู่ บางเรื่องไม่ได้ใช้ฉบับสำนวนในสมัยอยุธยา แต่เอาฉบับสำนวนที่ง่ายกว่ามาเรียน และอีกหลายเรื่องที่ตัดตอนมาแล้วมีคำอธิบายเพื่อให้เข้าใจเรื่องที่เรียนได้ดียิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามวรรณกรรมที่สำคัญสมัยอยุธยา มีเรียนในภาษาไทยระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่เป็นวิชาเลือกเสรี คือ ท.031 ประวัติวรรณคดี 1 ตัวอย่างวรรณกรรมในสมัยอยุธยาตอนปลายที่มีในแบบเรียนเล่มต่างๆ เช่น 1. แบบเรียนวรรณคดีไทยเล่ม 4 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ได้แก่ 1.1 สมถโฆษชาดก ของพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสมมตอมรพันธ์ ซึ่งเป็นชาดกเรื่องเดียวกับสมถโฆษคำฉันท์ 1.2 กาพย์เหเรือและกาพย์หอโคลงประภาสธารทองแดงของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร 2. แบบเรียนวรรณคดีไทยเล่ม 5 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ได้แก่ จดหมายราชทูตไทยในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ของพระยาโกษาธิบดี 3. ภาษาวิจารณ์เล่ม 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้แก่ กาพย์เหเรือของเจ้าฟ้าธรรมธิเบศร
หนังสือจินดามณี สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงให้อิสระแก่บาทหลวงในการเผยแพร่ศาสนาคริสต์ จึงทำให้คนนิยมไปเรียนในโรงเรียนของหมอสอนศาสนามากยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมาสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจึงทรงวิตกว่า ถ้าฝ่ายไทยไม่จัดการบำรุงการศึกษาให้มีความเจริญรุ่งเรืองแล้วจะเป็นการเสียเปรียบในขณะนั้น จึงทรงรับสั่งให้พระโหราธิบดีแต่งตำราสอนภาษาไทยขึ้น ตำรานี้คือ จินดามณี นับว่าเป็นตำราเรียนภาษาไทยเล่มแรกที่ค้นพบ
ผู้แต่งทรงสันนิษฐานเกี่ยวกับผู้แต่งจินดามณีว่า พระโหราธิบดีได้แต่งแบบเรียนจินดามณีและพระราชพงศาวดาร ลักษณะการแต่ง การแต่งจินดามณีมีลักษณะที่ควรตั้งข้อสังเกตอยู่สองประการก็คือ 1. บทไหว้ครู หรือเรียกว่า ประณามพจน์ ตามปกติแล้วจะมีอยู่ในตอนแรกของหนังสือเท่านั้น แต่ในจินดามณีนี้มีอยู่ถึงสี่แห่ง และ 2. เนื้อหาแบ่งเป็นตอนๆ ไม่ต่อเนื่อง และไม่เรียงลำดับจากง่ายไปหายาก สาระสำคัญ เนื้อหาในจินดามณีมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้ 1. ภาคอักขระ มี 3 ตอน ดังนี้ ตอนที่ 1 ศัพท์อักษรหรืออักษรศัพท์ เป็นการรวบรวมคำยากที่มักอ่านและเขียนผิด ตอนที่ 2 การใช้ ส เสือ ศศาลา ษบฤๅษี ไม้ม้วน ไม้มลาย เป็นต้น ตอนที่ 3 การจำแนกอักษร การอธิบายสระ พยัญชนะ การประสมอักษรให้เป็นคำ การผันเสียงวรรณยุกต์ เป็นต้น 2. ภาคฉันทลักษณ์มี 2 ตอนดังนี้ ตอนที่ 1 การอธิบายโคลง กาพย์ กลอน และฉันท์ พร้อมยกตัวอย่างจากวรรณคดีเรื่องต่างๆ ตอนที่ 2 รหัสอักษร ไม่มีคำบรรยาย มีเพียงการยกตัวอย่าง
จินดามณีฉบับสมัยพระเจ้าบรมโกศ ต่อมาได้มีการค้นพบจินดามณีอีกเล่มหนึ่ง ระบุปีแรกในสมัยพระเจ้าบรมโกศ ปี พ.ศ. 2275 แต่ไม่ได้บอกชื่อผู้แต่งไว้ จึงเรียกจินดามณีฉบับนี้ว่า จินดามณีฉบับพระเจ้าบรมโกศ แต่ง เนื่องจากผู้แต่งไม่ได้ระบุชื่อไว้จึงสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตในสมัยพระเจ้าบรมโกศ สมัยนี้วรรณคดีมีความเจริญรุ่งเรืองมาก จึงทำให้มีผู้คนขวนขวายศึกษาหาความรู้ ผู้แต่งคงจะแต่งขึ้นสำหรับใช้สอนศิษย์ในสำนักของตน เหมือนเป็นคู่มือครู หรือบันทึกการสอนมากกว่าที่จะเขียนสำหรับใช้เป็นแบบเรียนโดยทั่วไป ทำให้จินดามณีฉบับพระเจ้าบรมโกศไม่รู้จักกันอย่างแพร่หลายเท่ากับจินดามณีฉบับโหราธิบดี การแต่ง เป็นความเรียงร้อยแก้ว ใช้ในการอธิบายอักขรวิธีเท่านั้น ไม่มีภาคฉันทลักษณ์เหมือนจินดามณีฉบับโหราธิบดี ข้อมูลเกี่ยวกับภาษาไทย ได้แก่ 1.1 การประดิษฐ์อักษรไทยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พระร่วงเจ้า ได้ระบุไว้เป็นจุลศักราช 1245 ส่วนในศิลาจารึกบอกเป็นมหาศักราช 1205 ซึ่งตรงกับพุทธศักราช 1826 1.2 การแต่งมหาชาติคำหลวง เป็นหลักฐานที่ทำให้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดว่า สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถโปรดให้ประชุมสงฆ์และนักปราชญ์ราชบัณฑิตแต่งขึ้นเมื่อ พ.ศ. 2025 การอ่านภาษาไทยแบ่งได้ 4 ตอนคือ 2.1 อักษรไทยกล่าวถึงสระ พยัญชนะ การอ่านออกเสียงพยัญชนะ การผันวรรณยุกต์ตามหลักไตรยางศ์ 2.2 ตัวสะกดแม่ต่างๆ 8 แม่ แม่กอกา คำเป็น คำตาย และพยัญชนะร หัน 2.3 การใช้เครื่องหมายต่างๆ อธิบายการใช้และบอกวิธีอ่านด้วย 2.4 คำพ้องรูป เป็นคำที่เขียนเหมือนกัน แต่อ่านออกเสียงต่างกัน และมีความหมายแตกต่างกัน
บทสรุป การจัดการศึกษาในสมัยกรุงศรีอยุธยายังคงมีความคล้ายคลึงกับสมัยสุโขทัยที่เน้นการอ่านออกและเขียนได้ มีวรรณกรรมใช้เป็นแบบเรียน แต่ในด้านสถานที่จัดการเรียนการสอน มีเพิ่มเติมจากสำนักราชบัณฑิตและวัด นั่นคือการมีสำนักหมอสอนศาสนา ที่เริ่มมีบทบาทในการเรียนการสอนหนังสือมากขึ้น เนื่องจากการเผยแพร่คริสตศาสนาในสมัยนั้นมีความรุ่งเรืองมาก จึงทำให้สมเด็จพระนารายณ์มหาราชกำหนดการปรับปรุงการเรียนการสอนภาษาไทย ดังที่พยายามให้มีการจัดทำแบบเรียนให้เป็นมาตรฐาน เพื่อใช้ในการเรียนการสอนหนังสือแก่เยาวชนไทย โดยพระโหราธิบดีได้แต่งแบบเรียนชื่อ จินดามณีขึ้นเป็นแบบเรียนเล่มแรกของไทย ร่วมกับการมีวรรณกรรมที่มีผู้แต่งค่ะ